ออกรพาจวดหนูลงไปตอนนี้เลิกแล้วคือบ่รายงานนำนะครับรายงานกดไปจะมี3ขีดบอกว่ารายงานโปรไฟล์เขาบอกว่า ต้มตุ๋นหลอกลวงหรือสแปมอะไรก็รายงานไปนะครับเนี่ย นะคือกลุ่มมิจฉาชีพเลยเด้อพี่น้องเนี่ย คนนี้นะเอารูปอาจารย์ไปแต่รูปอาจารย์นั่นแหละนะ แต่ชื่อของเขาเนี่ยมันเป็น ชื่อภาษาอังกฤษนะเดี๋ยวอาจารย์จำไม่ได้ แต่เอารูปผู้หญิงอ่ะมาเป็นโปรไฟล์ นะ ปลอมของอาจารย์ทุกอย่างเลย ตั้งแต่เพจแรกนะจนมาเพจปัจจุบันเนี่ย นะครับตั้งแต่ปี3 ปีปลอมอาจารย์มา3 ปีคนคนนี้ตั้งปี63ไหม นะออกก่อนกสิน FC นะตั้งแต่ปี63ในคนคนนี้จนมาถึงปี67นะครับ ฝากไปรายงานหน่อยนะครับ นะต่อไปลาวนะครับลาวรัฐบาลนะครับ เอา อาจารย์พิมพ์ผิด วิ่งรูดสี่โอ้ยเดี๋ยว ตาย พิมพ์รูดผิดเด้อฟังปากเอาเด้อพี่น้องอาจารย์ไม่ได้ทวนไม่ได้ดูไหม <laughs> พิมพ์วิ่งรูดสี่เด้อแต่เป็นรูดหนึ่งแต่ว่าวิ่งรูดสี่เด้อ อาจารย์ไม่ นะครับวิ่งรูดสี่เด้อแต่เดี๋ยว ไม่ได้ทวนไหม <laughs> อันนี้4114นะครับ4774นะ3ตัว741รูดสี่เด้อพี่น้องแต่ว่าไฟล์ภาพมันเป็นหนึ่ง นะครับพอดีมาธุระ รีบมาทำธุระ ที่อำเภอก็เลย ไม่ได้ทวนนะ วิ่งรูดสี่นะพี่น้องวิ่งรูดสี่นะ <laughs> หนึ่งไม่ใช่ถ้าใครจะเอาหนึ่งก็ได้เหมือนกันเพราะอาจารย์ โฟกัสที่4114นะครับ1441นะเพราะยังไม่ได้ให้ที่ไหนเนาะเพิ่งจะไลฟ์เจอ นะครับประมาณนี้ รัฐบาลนะครับใครยังไม่เห็นนะน่าจะเห็นหมดแล้วในกลุ่ม นะไม่ว่ากลุ่มไลน์กลุ่มเฟซนะใครยังไม่เห็นรัฐบาล นะครับ นะ ทำคลิปให้ก็ยังไม่ลบนะครับนะ ตัวเด่นเงินล้านอาจารย์ ให้วิ่ง2และ3นะครับซึ่งมันก็เดินดี นะครับซึ่งมันก็เดินดีอยู่ นะครับวันเมื่อกี้ให้5และ4เนาะ4และ5 มันออก บนและมันออกบนทั้งหมดมันออก544เนาะ งวดก่อนนั้นให้5และ4มันออก5 5 7 5 8 8 5ไหม มันก็มายาวๆแบบยาวๆอยู่นะครับอ่ะ งวดนี้นะครับรัฐบาล เดี๋ยวทวนอีกทีหนึ่งเนาะ งวดที่แล้วให้4และ5นะครับ มันออก5เอาไปวิ่งเนาะ มันก็ไป544นะครับงวดก่อนโน้น ส่วนโน้นก่อนโน้นมันให้น่าจะ5และ4เนาะวันที่16นะ16มันออก5มันออก57และ85นะครับมาบน นะ มาเง่าอยู่พี่น้อง แต่พฤศจินี่ก็เง่าคือกันนะ ให้45มันก็ออก14นะ9 9 0 1 4งวดนี้นะครับ นะ2และ3เนี่ย2และ3นะครับ น่าจะเห็นหมดแล้วเนาะหลักหน่วยของอาจารย์ได้7 8 9ได้ไม่ใช่5 6 7 5 6 7นะทุกทีมัน7 8 9นะงวดนี้ได้ ไปตามนี้นะครับวันที่17นะได้5 6 7ครับ ได้5 6 7นะครับ2 5 2 6 2 7 3 5 3 6 3 7อาจารย์ชอบนะครับ2 5 5 2 3 5 5 3เด้อ เพราะ มันได้เลขบ้านใหม่ นะครับและอาจารย์มาเปลี่ยน ย้าย วันที่5วันที่5ย้ายภูมิลำเนาย้ายปลายทางวันที่5ทำอะไรวันที่5นะเลขบ้าน53 <laughs> ก็เลยจัดหา3 3หาหลาย นะครับอันนี้คือ ฟังเอา นะครับ แต่เริ่มแรกที่อาจารย์เคยไลฟ์ครั้งแรก มันเป็นเลขฝัน นะครับอาจารย์ก็มันเป็นฝันเห็น เหมือนหนึ่งไหม แต่อาจารย์ก็ไม่ประมาทก็เลยจัดเป็น1 2 1 3ประมาณนี้1 2 1 3เอาเลขเด่นของตัวเองนี่แหละไปใส่ นะครับ เนาะประมาณนี้แหละ นะครับ ก็เหมือนงวดที่แล้วเนี่ย ที่อาจารย์ซื้อเหมือนกับฝันรถตัวเองอาจารย์ก็ลง lottery ให้ดูอยู่ว่าทะเบียน789มันออก89แต่วันหวยออกเนี่ย รีบ นะครับ เหมือนมันเตือนเราเนี่ย ก่อนหน้านั้นน่ะ สิไปหน้า <laughs> ไปเจอเต่าไหมพี่ ก็เลยจับว่าจะไปปล่อย นะเอาใส่กระมังไว้ หาไม่เจอไหม ว่าใครเอาไปปล่อยก่อนเนาะวะ มันไปซ่อนอยู่ตรงใต้ทะเบียนรถ ก็บอกว่าสงสัยรถ จะออกป้ายทะเบียนเลขจะออกป้ายทะเบียนก็บอกคนเนี่ยก็ออกจริงๆ89แล้วก็วันหวยออก รีบ นะครับไปเฉี่ยวกับขอบประตูใน คิ้วล้อมันนะครับ ออกแน่นอนเลยทะเบียนรถ มาจริงๆนะครับก็ อันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าเป็นเลขฝันก็คือหนึ่งเนี่ยนะครับเลขฝันเนี่ย นะครับลองเอาไปพิจารณาดูนะ ประมาณนี้แหละเนาะ ใครยัง ไม่เห็นอะไรนะครับใครยังไม่เห็นอะไร เข้าอาจารย์ให้เข้าได้คือกลุ่มเฟซเด้อพี่น้องนะกลุ่มไลน์เนี่ยบางที มันก็เข้าแล้วก็คือเข้าเลยออกแล้วไม่รับเข้าเนี่ย ที่พวกที่เข้านั่นก็คือที่ซื้อเสื้อมงคล นะครับ นะ กับอาจารย์แล้วก็กระเป๋า ดูดซับนะครับออกกรพลังเลข4289ที่อาจารย์จะทำให้นั้นนะ พวกนั้นเข้า ตอนนี้อาจารย์มาอยู่ที่ ต่างจังหวัดก็เลย มันไม่ได้โคกับ บริษัทผลิตนะครับนะในการจัดส่งมันอาจจะยาก นะครับก็เลยบ่ได้เห็น ได้ lottery 2ใบ89ครับใต้ดิน20 บาทนะ ฝันว่ามีหนึ่ง <laughs> ฝันเจอแต่เด็กเนี่ยพี่น้อง เด็กก็คิดว่าต้องเป็นหนึ่ง คิดว่าประมาณนี้เพราะเราได้เลขเด่นของเราคือ2และ3และที่สำคัญอาจารย์ก็เลย มันตรงกับ วันนี้น่าจะเป็นวันเด็กด้วยเนาะ ใช่ไหม วันนี้วันที่เท่าไหร่12แม่นบ่ วันเด็กเนาะ เขาจัดกันวันเด็กเนี่ย อาจารย์ก็เลยซื้อ12 13แล้วก็ หวยออกวันที่17ก็เลยโยงซื้อ lottery 17ไว้ด้วยนั่นนะ มันเป็นงวดแรกของปีเห็นไหม นะครับมันเป็นงวดแรกของปีก็เลยเอาฝันมาใส่ แต่เลขสูตร ก็ตามนั้นนะครับก็ตามใบฟ้านั่นแหละ กับพวกหูว่า <laughs> ระหว่างฝัน นะครับกับสูตรอันไหนมันจะมาแต่สูตรมันก็เลขเด่นมันก็มาดีก็เลยจับมาใส่กัน กับโมโหว่าด้วยความบังเอิญหรืออะไรก็ไม่รู้หรอก นะวันเด็กมันก็12 13แต่เขาจัดเนาะตามโรงเรียนต่างๆเขาจัดวันนี้วันที่12นะ แต่วันเด็กจริงๆพรุ่งนี้วันที่13เนาะ อาจารย์ก็เลยเอามาจัด12 13เนี่ย ผมคิดว่า <laughs> แล้วมันตรงอะไรอย่างนี้แต่ก็ได้ซื้อ lottery ให้ตั้งแต่ไลฟ์สดแรกๆนั่นแหละ lottery 12 13หรือ17นั่นแหละ นะครับ ขอหาหน่อยหน่อยค่ะเอาหอด อาจารย์ให้หมดเลยดิ ฮานอยลาวรัฐบาล ให้แล้ว <laughs> นี่จะสิ้นสุดแล้วล่ะนะครับ นะประมาณนี้เนาะนะประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเขาเสร็จแล้วล่ะรถนะเอา รถมาล้างนะครับประมาณนี้เด้อพี่น้องนะ ลองไปจัดเบิ่งเด้อ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ